จุ๋ยวรัทยาอวดภาพน้องพีเจใส่ชุดนักบิน คิ้วดกแก้มยุ้ยหล่อมากๆ เป็นหนูน้อยขวัญใจของพี่ๆหลายๆคนเลยค่ะสำหรับน้องพีเจ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของพุฒและจุ๋ย ตอนนี้น้องพีเจอายุครบสี่เดือนแล้วค่ะ น่ารักน่าฟัดสุดๆ แถมตอนนี้ตัดผมทรงใหม่ก็ยิ่งหล่อขึ้นไปอีก ดูโตขึ้นเยอะมากๆ โดยล่าสุด สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จุ๋ยได้โพสต์ภาพของลูกชายลงอินสตาแกรม น้องพีเจในชุดนักบินตัวจิ๋ว น่ารักน่าชังไปอีกแบบ โดยแม่จุ๋ยได้เขียนแคปชั่นระบุเอาไว้ว่า อยากไปขึ้นเครื่องบินกับผมไหมครับ เคยเห็นมีบางเมนว่ากงยู บางเมนว่าพี่จิน บี ที เอส เอาจริงลูกเหมือนใครดีครับ ไปโซนเกาเชียว หรือแม่ดูซีรีส์ตอนท้องเยอะไป น้องพีเจในวัยสี่เดือน โอ้โห น่าฟัดหนักมากค่ะ ดูโตเป็นหนุ่มเกินสี่เดือนไปมากๆ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ